สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถเก๋งมือสองราคาประหยัดให้ท่านรับชมกันเช่นเคยนะคะ ท่านใดกำลังมองหารถยนต์ไปใช้กันอยู่ สามารถเข้าไปดูตัวจริงกันได้นะคะทุกท่าน คันนี้นะคะราคาตัดสดค่ะเพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ Honda City ปี ศูนย์สาม เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า idsi เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องเกียร์ปกติเชื้อเพลิงน้ำมันล้วนนะคะ แอร์เย็นกระจกเป็นไฟฟ้า ช่วงล่างดีค่ะ สีสันก็ยังสวยนะคะ ภาษี หกเจ็ด เล่มเอกสารมีพร้อม ภายในดูสะอาดตาค่ะ ขับทางไกลได้ด้วยนะคะ และราคาถูกๆเลยค่ะทุกท่าน ห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สนใจสามารถติดต่อดูรถกันได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ พิกัดดูรถได้เขตของบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ แต่ถ้าสนใจแนะนำให้ติดต่อนัดหมายและอัปเดตสถานะของรถก่อนออกเดินทางนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น ในวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ